อนุญาตนะคะ ให้แต่ละท่านทักทายแฟนๆดีกว่าไหม
ได้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มจากฝั่ง
ได้เลยค่ะ
น้องหมิวก่อนก็ได้ค่ะน้องหมิว
สวัสดีค่ะหมิวเขมจิรานะคะ ศิลปินจากยุ้งข้าวเรคคอร์ดค่ะ
เย้นี่ไงน่ารักมาก
สวัสดีนะคะ
ต่อไปเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ น้องลีโออาทิตย์ครับผมศิลปินจากยุ้งข้าวเรคคอร์ดเช่นกันครับ
เย้ และอีกหนึ่งท่านค่ะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ พี่นัทพี่นัทพี่นัทโอเคใช่ไหมคะ
โอเคค่ะ
ทักทายแฟนๆหน่อย
ค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ นัท ณวภัสร์ค่ะ
เย้นี่ไงสามท่านนะคะ เดี๋ยวสามท่านนี้ขออนุญาตนิดนึงนะคะ ขอสัมภาษณ์ประมาณสองชั่วโมงได้ไหมคะ
โอ้
ได้เลยค่ะ
มาแล้ว
อ่ะพูดเองนะพี่นัทแป๊บนึงนะพี่นัทบอกได้ แต่ลีโอบอกโอ้นานนะคะพี่นะคะก็ถามนิดนึงนะคะสามท่านนี้ไม่ทราบว่าคุ้นเคยกับนมเปรี้ยวดัชมิลมานานแล้วยังคะเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มจากน้องน้องหมิวก่อนเลย
สำหรับหมิวใช่ไหมคะหมิวก็คุ้นเคยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นนมเปรี้ยวที่อยู่คู่ประเทศไทยมานานแล้ว และที่สำคัญแล้วหมิวเนี่ยก็กินมาตั้งแต่เด็ก ๆด้วย
รสรสชาติอะไรคะพี่ขอถาม
ชอบผลไม้รวมค่ะใช่
ผลไม้รวมกล่องสีอะไร
สีเขียว
นี่งานแสดงว่าทานจริงนะคะ
ใช่ค่ะทานจริง
แล้วแล้วน้องลีโอล่ะคะ
ก็ชอบเหมือนกันนะว่ามันเป็นเป็นนมที่แบบกินมาตั้งแต่เด็กๆเหมือนกันครับผมผมชอบส่วนตัวชอบรสนี้ครับรสสตรอเบอรี่ครับผม
ค่ะ จำให้ได้นะ
อืม
เขาชอบรสอะไรนะเธอ สตรอเบอรี่น่ารักมากนะ อร่อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อร่อยนะคะ แล้วพี่นัทล่ะคะ
ก็ที่จริงชอบคล้ายๆกับของน้องหมิวค่ะ
เป็นรส
อ่าผลไม้รวมกล่องสีเขียว
กล่องสี
สีเขียว
สีเขียวนะคะ
อย่าจี้เยอะสิ
อ่ะจำได้ไหมคะพี่นัทชอบรสอะไรคะถามจริง อย่างอื่นจำได้แบบนี้ไหมใจนะหมดอะเอาจำได้หมดนะยิ่งศิลปินเราชอบเราจำได้นะโอเคน่ารักมาก เดี๋ยววันนี้ค่ะ ศิลปินทั้งสามท่านมาถึงที่แล้วอะแน่นอนเราจะไม่ให้มาแบบเฮ้ยมาพูดคุยกันไม่
ค่ะ
เราจะให้ทุกคนร่วมทำกิจกรรมกับเรา
ได้เลย
นั่นก็คือวิ่งสี่คูณร้อยค่ะ
โอ้
อ่ะหยอกหยอกใจเย็นนะคะ
ย นะ
เดี๋ยวมาเมื่อสักครู่ค่ะ เราจะมีทั้งหมด 3 โซนด้วยกัน โซนอ่าเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวทั้งหมด
ค่ะ
2 โซน โซนแรกจะเป็นสมูทตี้ชอบทานกันไหมคะ
อืมชอบค่ะชอบ
น้องน้องน้องหมิวดูเป็นสายกินเหมือนกันนะโอ้ชอบค่ะ
ใช่ค่ะ สายกินนี่ยอมทำหมิวเลย
และชอบไหมคะแล้ว แล้วขอขออนุญาตนะแล้วปกติพิธีกรทานไหมคะนมเปรี้ยวดัชมิล
ทานค่ะดิฉันทานมากฉันรัก
ทานรสอะไรคะ
ผลไม้รวมค่ะ
กล่องสีอะไรคะ
กล่องสีเขียวค่ะ
เอ๊
นี่พี่นัทพี่นัทอย่าจี้เยอะใจเย็น
ะ
โอเคนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปโซนแรกดีกว่านะคะ
ค่ะ
ครับ
เชิญเลยค่ะ มาค่ะ
ทางไหนเอ่ยทางนี้ใช่ไหมคะ
โซนโซนโซนนี้ค่ะใช่ค่ะเป็นโซนของ
อ่า
cotton candy รสรสชาติใหม่ได้ลองทานหรือยังคะ
ยังเลยค่ะ อันนี้รสชาติใหม่ใช่ไหมคะพี่
ค่ะ รสชาติใหม่ค่ะ จะมีความแบบหอมหวานหอมอร่อย
อุ้ย
ทานแล้วครับผมผมเคยทานแล้วครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วได้ทานแล้วครับโอ้ถูกใจมาก
เคยทาน นี่น้องลีโอทานแล้วเป็นถูกใจไหมคะถูกใจ
ถูกใจแบบพอตอนแรกชอบรสสตรอเบอรี่ใช่ไหมพอได้กินรสนี้ไปแทบจะแบบรักรสนี้แทนเลย
เนี่ย
เปลี่ยนใจ
เราสามารถทานได้หลายหลายรสนะ จริง ๆ มาไม่ได้เขามีทั้งหมดกี่รส
เยอะค่ะ
นะคะ
ก็อ่าเพราะว่าดัชมิลเขาอยู่คู่กับคนไทยมานานไงคุณใช่ไหมล่ะ
นี่ไงสุดยอดใช่ค่ะพี่นะไม่ไม่จับมือเออเราจับมือกันแล้วนะโอเคนะเอออย่าจี้เยอะ <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวจะให้ศิลปินเนี่ย ลองทำ Slurpee
ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
อ่ะน้องหมิวน้องหมิวก่อนเลย
ทำได้เลยเหรอคะ
วันแรกค่ะ ง่ายๆ ก็แค่ความจริงอ่ะเราจะให้เริ่มตั้งแต่เทเทนมใส่ละ แต่ว่ากลัวว่าสองชั่วโมงไม่น่าพอ
เพลงไม่ได้ร้องเลยนะ ถ้าเกิดจะเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นนะ
ก็คือบอกพรุ่งนี้ค่อยเจอกัน
เออ ใช่ อ่า
นี่ค่ะ นอกจากตัว Slurpee ตรงเนี้ยค่ะ เราก็จะมีให้ตกแต่งด้วยตัวเองก็จะมีท็อปปิ้ง แล้วก็จะมีตัวใส่ไหม
ท็อปปิ้งแปลว่า
ท็อปปิ้งแบบว่าโรยข้างหน้าค่ะ อะท็อปปิ้งไงเออท็อปปิ้งแบบโรยข้างหน้า
อ๋อ โอเค
ข้างบนก็ได้
อ๋อโอเคท็อปปิ้งนะคะ
โอเค
ตกแต่งหน้า
ตกแต่งหน้า เสร็จเรียบร้อยทำทำเองเลยค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้แบบแข่งเป็นนมกล่องเลย นี่เป็นแบบอีกอีกรูปแบบใหม่
ถนัดไหมคะ Slurpee
ใช่ค่ะ Slurpee ชอบมากเลย
ชอบมากเลยนะหมายถึง
ใช่
Slurpee
Slurpee ปี้เลย Slurpee ไง เออ Slurpee เราก็เมาส์อีกสองคนเนาะอันนี้ไปใส่ใหม่เชิญเลยค่ะ พี่นัทจะทำไหมคะ
ไม่ทำแล้ว
อันนี้ให้
พี่นัทเราเราจะยืนคุยกันอย่างเดียวเลย
ฮะ เออ
แล้วก็ให้เขาทำ
ชอบชอบงานพิธีกรเดี๋ยวเราอยู่ฝั่งนี้ดีกว่าอะ
อ่ะเหรอ อ่ะโอเคอ่ะได้ได้อ่ะอ่ะพี่ก่อนคู่เนาะ
วันนี้เรามาพบกับศิลปินของ YouCut เรคคอร์ด
ใช่ค่ะ
ในการที่จะมาทำ Slurpee นะคะ แล้วก็ใส่ไหม
รถรถอะไรรถอะไรหัน
อ่ารส
อะไรอ่ะโอ้โหพี่นัท
โอ้พี่
พี่นัทโอ้โหรุ่นนี้แล้วนะ
candy ฮะ ค่ะ
เอาเหรอ
เอาร้องเพลงมานานแล้วหลายปี
เอาเหรอโอเค
รสชาติ candy นะคะ วันนี้เราเอามาทำ Slurpee นะคะ
อ่า ค่ะ cotton candy
นี่ค่ะแบบนี้เลย
ต้องต้องชิมไหม
อุ้ยมีใครมีใครอยากอยากได้แก้วจากน้องหมิวไหมคะ
เกือบจะกิน
ยกมือค่ะ เยอะเลยอ่ะ แล้วมีแก้วเดียวด้วยนะ
อ๋อไม่เป็นไรเราก็ดูดวนได้นี่นาเราก็แก้ปัญหาได้เลย
เนาะแชร์แชร์กันเหมือนเป็นแก้วร่วมสาบาน
ใช่ใช่เรา เรามีน้ำใจไงคะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแก้วหนึ่งของน้องหมิวเดี๋ยวเราจะไล่เลยนะ
อ่า
ให้ดูดกันอย่างนี้เลยนะ
แล้วเปลี่ยนหลอดไหม
ไม่ปิด
มันจะดีเหรอคะพี่นัท
นี่แหละ นี่แหละ เทปนี้แหละ
เอาอย่างนี้ดีกว่างั้นเดี๋ยวหมิวกินเองก็ได้ถ้างั้น
เอาเอา ใจเย็นน้องหมิวถือไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญน้องเลียวเชิญเลยค่ะ
ได้ค่ะได้ อ่าน้องลีโอ
เดี๋ยวให้น้องลีโอตกแต่ง ตกแต่งหน้า เดี๋ยวน้องน้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องกดให้น้องเลียวก็ได้ครับ
แต่ที่จริงก็ Slurpee นี่ก็สามารถเอาเป็นรสชาติอื่นได้
ใช่ นี่เหมือนเหมือนเป็นแบบอีกหนึ่งไอเดียบางทีแบบเราจะทานจากกล่องอย่างเงี้ย มันก็จะแบบโอ้ยได้ได้ความสดชื่นนะเพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อร่อยด้วย
ถ้าระหว่าง Slurpee กับ
กับ
เอานมเปรี้ยวดัชมิลไปใส่เครื่องปั่น แล้วก็ใส่น้ำแข็งเนี่ย
อ่า
อร่อยเหมือนกันไหม
เอาใหม่นะ ใส่เครื่องใส่หมายคือใส่เครื่อง
อ่า
Slurpee ใช่ไหม
ไม่ใส่เครื่องเครื่องปั่น
เครื่องปั่น
นมกล่องใส่เครื่องปั่น
อ่า
ใส่น้ำแข็ง
ใส่น้ำแข็ง
แล้วก็ปั่น
อร่อยเหมือนกัน
เออ
จะทำกี่เมนูจะทำอะไรก็อร่อย เพราะเป็นนมเปรี้ยว
ดัชมิลค่ะเอ
นี่ รอบหน้าเขาต้องจ้างแล้วล่ะ รอบหน้าเขาต้องจ้างเราแล้วอืมสุดยอดมาอันนั้นล่าสุดเนี่ยก็คือปล่อยจอยเขาเลยนะ น้องเลี้ยวเป็นไงบ้างคะ
สนุกครับ
สนุกก็เล่นอยู่คนเดียวนะตาแบบเล่นอยู่คนเดียวเลยเพลินเลย
น้อง น้อง น้องบอก พวกมึงคุยอะไรกัน
เออ พูดอะไรกันสองคนเนี้ย
เออ
กำลังตั้งใจค่ะกำลังตั้งใจ
คะ กำลังตั้งใจนะคะ
ไม่เป็นไรนี่เป็นงานของ
อ่ะพี่นัท
แต่งหน้า
ตาตาพี่นัทบ้างอ่ะพี่นัทเชิญนะคะ
เด็กๆแต่ถ้าพี่ถ้าพี่นัทเนี่ยเลิกกินเป็นกล่องเลยได้ไหม
เป็นกล่อง
ใช่
เราจะกินเป็นกล่องเลยเหรอ
ใช่
อ่ะ
ได้ไหม
พี่นัทกินเพียวเลยเหรอ
ความ หนูแบบหนูอะอยากเห็นพี่นัทอะทำอยากรู้ว่าเราจะไปสู้เขาได้ไหม
อ๋อ โอเค อ๋อ ได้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 
ได้สิอ่ะเชิญสิ มาเลยค่ะ
ในฐานะที่พี่นัทเกิดมาก่อนพวกเรา
จ้า
น้องหมิว น้องหมิวแปลว่าอะไรคะ น้องหมิวพูดว่าแปลว่าอะไร
แปลว่า
เป็นผู้ใหญ่
เป็นผู้ใหญ่
อ๋อ
เป็นผู้ใหญ่
หมิว
ล่าสุดทีมงานบอกว่าห้าแล้วนะห้านาทีแล้วนะ
คะ
เดี๋ยว
ห้านาทีเหลือ
ห้านาทีแล้ว
เร็วเร็วเดี๋ยวขึ้นเวทีไม่ทันใจเย็นนะคะเขานึกว่าอ๋อหนึ่งชั่วโมงไม่ใช่ อีกห้านาทีนะ
คิดว่ามีเวลาคิดว่ามีเวลาเยอะ
ใช่ ก็ไม่ใช่เลยนะกดดันพี่หมิวเออพี่ขอโทษค่ะ กดดันพี่นัทอยู่ น้องหมิวหันหน้าขอขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
พี่พี่เพลินค่ะ พี่มองหน้าน้องหมิว
อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะเอาไหมคะแก้วนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ไว้โอกาสหน้าเนี่ย
ใจเย็น
ถ้าเกิด อ่านมเปรี้ยวดัชมิลเขาไม่มี
ค่ะ
MC ไม่มีพิธีกรเนี่ย
ค่ะ
บอกได้นะคะทำไมคะ
ไม่ได้พี่นายพี่นัทร้องเพลงไปพิธีกรให้เป็นหน้าที่หนู ยังยังไม่ตักอีกห้านาทีแล้วตอนนี้เหลือสองนาทีแล้วคุณกดดันแล้ว
อ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้วแค่นี้ก็อร่อย เพราะว่าเป็นนมเปรี้ยวดัชมิลไม่ต้องใส่เยอะ
น่ารักเอาปรบมือให้หน่อยค่ะ เดี๋ยวเชิญด้านหน้าเลยนะคะ
เอาให้กินไหมนี่จะกินแล้ว
เราอย่าเพิ่งกิน
ให้กินไหม
ไม่ใช่ อันเนี้ยจะมาเป็นของรางวัลเขา
อ่ะงั้นขออนุญาตเปลี่ยนหลอดจ้า
อ่าอ่าได้ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเค
พอดีเป็นคนชอบอม หลอด
อ๋อยังไม่ได้ว่าเลยเลย
ไม่รู้แหละ
เอางี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขอขอปากกาหน่อยค่ะ ขอปากกาปากกาให้ศิลปินทั้งสามท่านนะคะอ่ะเริ่มอ่ะเริ่มจากเริ่มจากพี่นัทก่อนละกัน
ค่ะ
คำถามพี่นัทต้องเขียนคำตอบนะกูจะมีคำถามให้พี่นัทเขียนคำตอบ ที่คิดว่าพี่นัทจะตอบอยู่ในนี้ โอเคไหม
จ้ะ
ไหวไหมถือ
กี่คำตอบ
คำตอบเดียวพอ
โอเค
น้องน้องน้องบาสถือถือแก้วให้พี่นัทหน่อย พี่ว่าไม่น่าไหว
เนาะ
โอเค อ่ะคำถามพี่นัทฟังดีๆนะคะ
ตอบเลย
ใจเย็น
อ่าโอเค
ถามว่าทุกคนตั้งใจนะ ระหว่างสายไหมกับสายใยพี่นัทคิดว่าอะไรสายกว่ากัน ตอบค่ะเขียนเลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะถามใจเย็น ตอบอย่างนี้เขาเห็นหมด เราจะไปถามเขาใจเย็นเหมือนทายใจเราไง เหมือนทายใจ คุณผู้ชมทางบ้านต้องรอนะคะ ว่าคุณจะทายใจศิลปินของคุณได้หรือไม่นะคะ เอ
ตอบแล้วตอบแล้ว
อะตอนนี้นะคะ ใครตอบได้ให้ยกมือแล้วพูดคำว่า Dutch Mill ใครตอบได้ให้ยกใจเย็นๆนะคุณพี่รอกันนะหนูจูคำถามให้ก่อนคำถามก็คือระหว่างสายไหมกับสายใยคิดว่าพี่นัทคิดว่าอะไรสายกว่ากันหนึ่งสองสามต้องพูดคำว่าอะไรอ่ะน้องหนูมาลูกมามาค่ะลูกตรงกลางเลยค่ะลูก ตอบว่าอะไรนะลูก ระหว่างสายใหม่กับสายใยตอบว่า
สายไหม
ให้ให้อีกรอบหนึ่ง
สายไหม
ให้อีกรอบหนึ่ง
สายใย
สายใยพี่นัทถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
เย้รับของรางวัลจากพี่นัทเลยค่ะอ่ะพี่นัทโชว์ของเอ่อโชว์คำตอบหน่อย
อ่า
อ่านี่
บางคนอาจจะหาเหตุผลมีเรามีเวลาไหมคะเนี่ย บางคนอาจจะหาเหตุผลว่าทำไมถึงต้องเป็นสายใย
เออ เนี่ยเขาบอกว่านันนาทีหนึ่งแล้วอุ๊ยขอโทษค่ะ
เอาเอาไปไปไป อันนี้แก้วใคร เอามอบให้น้องเจริญเจริญนะลูก
อันนี้มอบให้น้องขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ เรียบร้อยต่อไปค่ะถึงคิว
ต่อไปค่ะ
ถึงคิวของน้องลีโอคำถามไม่ยากเลยค่ะ
ครับผม ครับ
จงถอด square root
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ย
ใจเย็น
พายอายกกำลัง
มาซะยากเลย
หลอกหยอกนะคะหากว่าน้องลีโอเป็นแชมป์ไมค์หมดหนี้ กี่สมัยใส่ไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงใจเย็นทุกคนใจเย็นเจ้าเจ้าตัวจำได้ไหม
รู้สึกน่าจะประมาณพันกว่าเหมือนกันนะ
เดี๋ยวก็เห็น
สามพันเลยเหรอ
ใช่
นี่เราร้องกันวันหนึ่งวันหนึ่งสองสามสมัยแล้ว
คอบวม คอบวม
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น อันอันนี้คือจะจ่ายตังค์เหรอคะ
อะไรครับแม่
อ่ะเอาเอามือเอาเดี๋ยวเอามือจับ
อะไรนะแม่
น้องเลียวอ่ะน้อง
ฮะ
เอางี้เอางี้
มั่นใจนะแม่นะ
เอางี้เอามือจับหูตัวเองก่อน
ถ้าผิดนะแม่
ทุกคนเอามือจับหูตัวเองก่อน จับหูนะ แล้วพร้อมนะ ใครจะตอบให้ยกมือแล้วพูดคำว่าดัชมิลนะสาม
จับหูจับหู
จับหูจับหูหูเรา
แต่ผม
จับหูค่ะแม่
โอเค สามสองหนึ่งยกมือ
ยัง
คุณพี่คะ คุณพี่มานี่ค่ะ คุณพี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณพี่คะคำถามก็คือน้องลีโอเป็นแชมป์ไมค์หมดนี้ทั้งหมดกี่สมัยคะ น้องลีโอถูกไหมคะ
โอ้ย ถูกครับผม
ถูกต้องปรบมือ
เออ
โอ้โห ถ่ายรูปให้หน่อยเออค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผม
รางวัลรางวัล
รางวัลขอมีเมื่อกี้ไงแก้วขอ
มีไหม อ๋อ
รางวัลค่ะรางวั
แก้ว
โอเ
ล
อันนี้เป็นแก้วที่มาจากน้องลีโอเลย
ค ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณพี่ขอบคุณนะคะเดี๋ยวรอรับของรางวัลเพิ่มเติมนะคะ
ขอบคุณนะคะ เก็บไว้ดีๆนะคะ
สุดค่ะ
ของที่ระลึกจากศิลปินต้องเก็บไว้แบบใส่กรงใส่กรอบ
ไม่เขาเขาถามว่ามันจะไม่ละลายใช่ไหมละละลายค่ะ อย่าอย่าเก็บไว้กินทานเถอะหนูเชื่อหนูนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นของน้องหมิวบ้าง
ค่ะ
น้องหมิวคะ
ให้บอกจำนวนคนที่มางานว่ามีกี่คน
ให้หมิวบอกเหรอ
เออ
จะนับถูกไหมเนี่ย
น้องหมิวบอก
มาเยอะด้วย
ช็อตแล้วตอนนี้ใจเย็นนะกำลังนับอยู่คำนวณอยู่
อยู่ฝั่งนี้ดีกว่าพิธีกรคู่อะ
ได้ได้ โอเคคำถามก็คือน้องหมิวตั้งใจฟังนั้นลูกนะ
ได้ค่ะได้
อาจจะยาวกว่าเพื่อนนิดนึง
โอ้
ระหว่างนั่งซ้อมเพลงเศร้า กับซ้อมหมากเก็บ น้องหมิวชอบซ้อมอะไรมากกว่ากัน ใจเย็นๆนะ ระหว่างนั่งซ้อมเพลงเศร้า กับซ้อมหมากเก็บ น้องหมิวชอบซ้อมอะไรมากกว่ากันค่ะ เขียนแล้วใช่ไหมคะ
ยาวนิดนึงค่ะ
ยาวนิดนึงก็คำถามพี่ยาวอะค่ะพี่นะคะ พี่นัท
จ๋า
ไป
ไปไหน
ถามเขา
อ๋อ
พร้อมนะ
ทุกท่านคิดว่าน้องจะตอบว่าอะไรคะ
อ่ะใครตอบได้เอามือจับหูตัวเองนะหนึ่งสองสามยกมือคนนี้ค่ะ มาเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ตัวตึง
อ่า
เอางี้เอางี้ให้ให้ให้ไปอยู่ให้อยู่ฝั่งฝั่งใกล้ๆเดี๋ยวเนี่ย
อ่า ตรงนี้เลยใกล้น้องใกล้น้องเออ
อ่า เอ้ย คุณพี่จะตอบว่าอะไรคะ ระหว่างนั่งซ้อมเพลงเศร้ากับนั่งซ้อมหมากเก็บ
อะไรนะคะ
นั่งสองเพลงเศร้าค่ะ
มั่นใจไหมคะร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
แล้วถูกไหมคะน้องหมิว
เป็นคำตอบที่ ที่ ถูกต้องค่ะ
เย้ รับของรางวัลเลยนะคะ ยินดีกับทุกท่าน.